เราจะเริ่มในส่วนของการวางพวงมาลานะคะในลำดับนี้เลยนะคะซึ่งตอนนี้มีหลายหน่วยงานที่เดินทางมาและ ในชุดแรกนะคะจำนวนห้าหน่วยงานด้วยกัน ขอบพระคุณค่ะ นะคะก็จะตามด้วยคณะจากกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามค่ายประตูผานะคะมีร้อยเอกพิภพวงศานะคะนำคณะข้าราชการจากประตูผาร่วมประกอบพิธีวางมอบรางวัล ให้แก่ทหารผ่านศึกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยค่ะ ตอนนี้
เจ้ายาสุรศักดิ์มนตรี เอาเอา
ทหารจากกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ไปวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในอดีตที่ผ่านมาเพื่อแลกมาซึ่งเอกราชและอธิปไตยของประเทศ ให้เป็นมรดกสืบทอดแก่ลูกหลานไทย เหล่าทหารผ่านศึกต่างได้ร่วมกันอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมาก ทำให้วีรกรรมของทหารไทยได้รับการยกย่องจากนานาประเทศ ทำให้ต่างชาติได้ประจักษ์ในความองอาจกล้าหาญของของประเทศไทยเป็นฐานปฏิบัติการ ในการขยายอำนาจซึ่งได้สร้างความสูญเสียให้กับกองทัพทหาร และทหารไทยรบชนะทหารจีนคอมมิวนิสต์ ทำให้ชื่อเสียงของทหารไทยหลายครา และจากเหตุการณ์ดังกล่าวกองอำนวยการภายหลังยุทธการผาเมืองเผด็จศึก เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทำให้เราได้รับผลสำเร็จทั้งด้านการเมืองและเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง เพราะทุกท่านต้องเอาชีวิตเข้าแลก และรู้ตัวเองดีว่า